อย่ามึนอย่าเมา ไม่เอาไม่เอา หากคิดจะลองช่วยกันเตือนน้องน้องให้
สำหรับเพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงอย่ามึนนะครับ แรงบันดาลใจก็คืออยากจะให้เป็นเพลงที่เกี่ยวกับการ รณรงค์นะครับไม่ให้น้องๆที่ยังไม่ถึงวัยอันควรนะครับ มาดื่มเครื่องสารเสพติดต่างๆที่ทำให้มึนเมาครับอยากจะได้ไอเดีย ที่มาคืออยากจะได้เพลงกวนๆครับ
ไม่เอาไม่เอา เอาไปไกลๆ ให้มันจะมึนมันจะเมาเราไม่ทำตามอย่างจะยังยืนยัน ด้วยความมั่นใจ พวกเราไม่ทำตามใครคิดได้ด้วยตัวเราเอง
ครับสำหรับเพลงนี้นะฮะก็น้องๆเนี่ยสามารถ แตกไอเดียแตกความคิดออกไปอาจจะนึกถึง เรื่องมันๆต่างๆคือเพลงนี้ สิ่งที่ทำไว้อยากออกไปแนวสไตล์ค่อนข้างกวนๆหน่อย ก็เลยเอออยากให้มันดูแบบน่าจะสนุกสนุกค่ะหรือใครอยากจะทำอะไรแผลงๆแปลกๆเนี่ยอยากจะให้ เอ่อออกมาในลักษณะที่มันค่อนข้างเตะตาหน่อยจะดีมากครับ
ใครจะมองว่าน้องไม่เด่นไม่คลังไม่เก่งไม่เท่ไม่หล่อจงยืนยันความคิดสติสมองที่สั่งอย่าอายไม่เอาไม่เอา เอาไปไกลๆให้มันจะมึนมันจะเมาเราไม่ทำตาม
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับที่ทุกวันนี้เป็นคนที่ไม่ไม่ไปลองอะไรต่างๆแต่ว่ามีเพื่อนบางคนมองว่าเออการทำแบบนี้มันเป็นเรื่องเป็นพวกติ๋มเป็นพวก อ่อนไก่อ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากเป็นกำลังใจให้ว่าเรามั่นใจว่าสิ่งนั้นดีเนี่ยเราเป็นพวกที่เท่กว่าใครฮะ
คิดได้ด้วยตัวเราเอง
ครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะฮะอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับอยากจะทำมิวสิกวิดีโอที่เป็นการรณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมนะฮะมาได้เลยฮะอยากให้น้องๆมาสมัครกันเยอะๆบอกต่อเพื่อนๆต่อๆกันนะครับคงจะได้มาสนุกกันส่งเป็นคลิปมาก็ได้นะครับน้องคนไหนที่สนใจและพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าฮะ